สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครัวน้องแฝด <laughs> มื้อนี้
สาวแม่ครัวกาสาวน้องครัว
เออ กากาสามแม่ครัวมื้อนี้น้องแฝดมีเมนูเด็ดเนาะน้องยูจะมีเมนูเด็ดมาสู่ทุกคนกินอีกแล้ว
น้องเฟด
นี่โอ้นี่ น้องงัวนะคะทุกคน
น้องงัว
มือมื้อวานเนาะแม่เนาะมื้อซืนเนาะมื้อซืนก็
น้องเมียตี
เออน้องเมีย
<laughs>
มือซืน
น้องน้องงัวเนาะเขาจะมาต้มซั่วน้องงัวกินกินข้าวเที่ยงเนาะทุกคน นี่มื้อซืนนี่งัวเขาเกิดลูกเนาะเขาก็ได้ไปล้างมาแล้วนี่นี่ <laughs> เราก็ได้ไปล้างน้องงัวมาที่เหียบห้อยเนาะไปล้างแล้วเราสิมาเอ็ดแกงกินตอนสวยเนาะทุกคนก็ต้องรับชมพร้อมๆกันเนาะว่าสิแซ่บคือ มื้อนั้นอีกบ่มื้อนั้นแฮ่งแซ่บเนาะหลายคนกินอีกแล้วก็หมดมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าน้องแฟดสิเอาอีหยังใส่เดต้มน้องงัวมื้อนี้เนาะหลายคนอาจถามว่าน้องงัวแซ่บกว่าน้องเมียเนาะแม่นความ <laughs> ไปสิเอามาซื้อก่อนให้แม่ซื้อ
อือหือ บางคนบางคนเพราะว่าน้องเมียแซ่บกับน้องงัว อ่ะให้แม่ใส่เลยเนาะ
ใส่หม้อลงไป
เครื่องในมันก็จะมีอย่างลูกๆอะบอกไปแม่
เออ
มีเกลือแป้งนัว
เครื่องในท่านมีเกลือมีแป้งนัวเสิร์ฟไปที่เห็บหอยแล้วเนาะนี่
อืมมีขิง
เออ
อ่ะมีขิงมีหัวสีไข่แล้วก็มีขิงนี่เนาะขิง
คัดดีๆนะแม่ขิงนี่
แม่ แล้ว อย่างนั้นแม่เอามาเพชรซะแล้วอ่ะ
นี่
ยัง
สิก็สิประมาณลักษณะนี้เดี๋ยวเขาก็สิต้มนี่เริ่มสิเป็นดอกมาละเริ่มสิเป็นอันเดยวก็เขาเอิ้นว่าอันนั้นน่ะแม่
มักเรือมักสา
เออมักเดือมักสาละเริ่มสิเป็นมักเดือมักสาละ
หักเพชรเนาะเพราะฟ้าวฟ้าวเพราะว่าสิได้ไปเบิ่งแม่ตู้แด่สิไปเพราะว่าแม่ตู้เพิ่นบ่สบายเพิ่นสิได้ไปไปโรงหมออีกครั้งหนึ่งนะเพิ่นเป็นอะไรเพิ่นนั่นท้องเพิ่นเคออีกครั้งนี้เคอหนักเนาะตีนก็เคอ จุดแล้วนี่ท้องเคอซื่อๆแต่ว่าเฮาก็ไปเจาะออกมาแล้วแต่ว่าสุดนี้ท้องทั้งเคอทั้งตีนเคอพร้อมก็เลยสิไปโรงหมออีกครั้งหนึ่งสิไปเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะ สิกินข้าวก่อนสิไปเบิ่ง
ต่างอยู่ นี่เห็นบอกต้มอ่ะปานนี้ยังน้ำหลายๆนี่
เนาะน้ำลายขนาดเลย
อ๋อ มันก็ เดียวมันจะสลายนะน้ำมาพอแล้ว
ปลาออกมาแล้วทุกคนนี่
ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงหม้อเราต้องกินแน่
บ่ได้บักกะหลายบ่ว่าสิได้เฮานี่แม่ เหลือเชื่อ
แม่ก็จะได้กินในท้องยางก็อยู่หันเลย
มันคือหลายแท้
ๆต้องมีเทก่อน
เออ
หม้อกิน หม้อกินแน่นอน
สู้เอาหมดนะสิอยู่น้ำสามเมื่อกี้นี่เอาหมดเอา
สง สงสัยเด้อทุกคนทุกคนก็สิเห็นเนาะแม่จับซื้อจับซื้อบัดสุดท้ายแล้วได้น้อยเดียวนึงเว้ย
แล้วมันหด
นะ
มันหด
สมพอเลยเพิ่นว่าบ่กินบ่กินนำเนาะ <laughs> มันได้น้อย
น้องขวดพัดได้ไล่เนาะ
อืม น้องควายได้หลายก็
นี่บ่ได้โหลนึงจำบ่ แม่ว่าได้บ่ได้โหล
ได้ตอนหนักๆหั่น ตุ้มมานี่บ่ได้
แล้วมันมีน้ำ
ยุบไว้สั่นน้อยบ่ให้น้อย แต่อยากหัวเด้
เอ็ดตอนซ่องคำเอา
เฮ้ยคำคำ
คำซ่องต้นกับพี่ลึกตี้คำซ่องตอนตอนซ่องคำฮะแหละ คำซ่องตอนนี้โห อันตรายบ่ฮอดสิบคำกับบุละ
เอาเที่ยงกันเนาะตอนนึงจะกินข้าวอยู่สองเทื่อ จึงสิพอกิน
โอ้ย น้องอยู่ห้องเป็นกันวันนี้อะไรอยู่
ถึงพ่อฮ้องเพลงจะเข้าเขาอึ้งเนาะฮึ <laughs> ตอนนี้เนาะเราก็ได้
เอาฟาวเดอร์ฟาวเดอร์กับฟาวและบอกว่าอย่าฟาวเดอร์บอกคำว่าอย่าฟาวเอา
ฟักละ เราก็ได้ฟักละ ฟักแล้วเราก็สิเอามาต้มนี่
ก็คือเข้าเลยเรียนหนังสือดีๆแล้วอาจารย์บอกไปลึกกระดานแล้วเข้าแล้วว่าฟาวเดอร์ฟาวเดอร์มันทิบลึก เอาฟาวจังว่าเอามือบอกว่าอย่าอย่าฟาวเดอร์
โอ้ใบไล่ขนาดน้องบอมนี่ยอมยอมยอมเดี๋ยวเราก็สิมาเอาผักซะเนาะอันนี้ผักก็สิมี
อ้าว เออ ยังวันเซอร์
อ่าผักนางเลิศแล้วก็ผักหอมเพลวเนาะทุกคน
แล้วก็หอมปี
เดี๋ยวมาเบิ่งหอมเปย์
หอมปีนี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงเนาะ นี่จะ
หอมไทยหอมไทย
มีคือน้องยูวาเนาะ
หอมไทยเมื่อกี้นี่ลูกซอยเสมอละ
เซอร์สุดละ คือน้องยูวาน่ะมีหอมไทยหอมเปเฮ้ยหอมไทยหอมเปมันคือกัน
หอมไทยกับหอมเปรย์คือกัน
แม่น ต้องแม่นแหละเนาะถ้าไผฮู้บอกได้เด้อว่าอันหอมเปลาวนี่เขาเอิ้นว่าอยู่ฝั่งไทยเอิ้นว่าต้องมันฝักผักซีลาวเนาะแม่เนาะ
จ้า
<laughs> ให้บอกไผฮู้ก็บอกได้เด้อเพราะว่าเฮาก็ฮู้มาบางอย่างเฮาบางเทื่อเฮาก็ฮู้แล้วเฮาก็ลืมคือกันเนาะ
หอมแก้วมีหอม
เพราะว่าใส่คำศัพท์มันแตกต่างกันบางเทื่อเขาก็ลืมคือกัน แซ่บบ่ แซ่บบ่
จีมา
ตอนนี้สิตักไปกินข้าวแล้วเนาะนี่
อันนี้จะเอ็ดคือสามถ้วยก็คือนี่ถ้วยของน้องแฟดกับแม่
อืม จะแบ่ง แม่น
อ๋อแม่อันนี้
เพราะว่าพ่อบ่อยู่พ่อไปเบิ่งแม่ตู้ก่อนนะเมื่อกี้นี่เนาะ เพิ่นไปเบิ่งแม่ตู้ก่อน
อืม
จักน้อยน้องแฟ
มาค่ะ
หัวสีไข่
ดนำไป จักน้อยน้องแฟดนำไปเพราะว่า
หัวสีไข่
หิวข้าว
ถ้วยหนึ่งสิเอาไปเฮอแม่บัวอยู่ข้างเหือนเนาะ
แม่น
แล้วถ้วยหนึ่งหันของของแม่ของบอมของยู
แล้วถ้วยหนึ่งของพ่อ
แล้วถ้วยหนึ่งของพ่อ
จงไว้ให้พ่อ เอาเรือจะนำด้วยปะนี้
<laughs> มันมันไล่แหง
บอกแล้วกินตอนหนึ่งสองคำจังอิ่ม นี่
เอาปะนี่มัน
กินต้นหนึ่งสองคำนี่บ่มีเพิ่งฮู้จักก็บอมลองคิดดูไง กินต้นหนึ่งแล้วกินข้าวหลายๆนี่เออสิสิเข้าใจอยู่
กินคำหนึ่งสองตอน
เออเฮาก็ว่าซั่นแหละ
อืม <laughs>
อืม หมดเนาะเหลือแต่น้ำบัดนี้ ไปเดี๋ยวเราก็สิขึ้นไปกิน
แม่ฟื้นอันอันหัวสีไข่ขึ้นมาเลยเอาใส่จานนี่
ไป
ฟื้นก็ได้
ขึ้นไปกินข้าวนำกันเนาะทุกคนกินข้าวเที่ยง
อ๋อแซ่บบ่แม่แซ่บบ่มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันนี่เนาะ คลิปให้เพิ่นเบิ่งสดๆคลิปเพิ่นเบิ่งตอนสดๆนี่ นี่คือตอนน้องวัวสดๆแซ่บปะสุดยอดเลยโดนๆจะได้กินเทื่อนึงปีกายนี่แห้งบ่ได้กินเลยเนาะเบิ่งบ่ทันแม่หันปีกายนี่แบบแม่หันไปคอยติดตามตลอดเลยนะคุณแบบสามไปติดตามเป็นสามมือสี่มือหมดแหละมือที่ห้าแล้วมันเกิด <laughs> มือที่ห้าเฮาบ่ไปพัดเฮาคาเวียงอ่ะ <laughs> มันพัดเกิดไปสิเนาะอ้าวมันเป็นหยังมันวะเฮ็ดให้เฮาบ่อยากบ่ได้กินน้องแทบเอาว่าปีกายนี่ปีนี้ได้กินสองเทื่อก็ถือว่ามีบุญเนาะได้กินน้องงัวสองเทื่อมาน้องโยมาลองซีมดู
เราซีมดูก่อนแม่แซ่บแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเนาะ
มาเข้ามาเข้ามาได้
อ่ะ
เอาข้าวเออบ่ได้เด้
เลื่อมอยู่ความข้าวหั่นนะข้าวแห้งไล่จนเลื่อมนะ
เนี่ย
เออความดำมันนะมันเลื่อม
อ่ะแม่มันคือต้นยื้อเห็นไหมอีบอมบอกว่าบ่เคยกินต้นยื้อ
ก็เนาะก็ร้าน
จะยั่วจ้ะพี่น้อง
อื
อืม
มพี่น้อง
อ้าวกับจุ่มกองกับจุ่มน้ำ
อืมอืม
แซ่บเด้อเนาะ
หิวตามเลยนะ
อืม
มามามากินข้าวนำกันเดี๋ยวน้องบอมขอตั้งกองแป๊บหนึ่งแล้วมากินข้าวนำกันเนาะ
คือเด้ออยากให้ตัวเองกินหลาย
มาเด้อพี่น้องกินส้มนำกันเนาะ <laughs> ขนาดกินข้าวยังกินส้มส้มใส่สิคิดเบิ่ง
ลูกนี้ขาดส้มบ่ได้
โลกนี้ขาดส้มเหมือนขาดใจนะ
แม่เอ็ดเด้อแม่
ส้ม ส้มกับส้มมากกระทันเนาะอันนี้เนาะมากระทันแซ่บๆมากระทันส้มก็ยังว่าใครได้มากระทันหวาน
มากระทันบ้าน ฮะแม่ฟาว
แม่จะไปเบิ่งเมตูก่อนเนาะ
พอเป็นตู้เพิ่นสิไปห้องหมอละ
เอาก็สิไปเบิ่งคือกันแต่ว่ากินข้าวก่อนกินกินกินอยู่
โอ้แขนตายอึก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 เป็นเรื่องแม่จะเอาแกงไปที่ไหน
เดี๋ยวน้องบอมขอตัวไปส่งแม่แป๊บหนึ่งหมดแล้วก็
หาสิบ่ได้กินว่าติแม่จะเอาข้าวไปสู้แม่ตู้กินอยู่เฮือนอาพุ่นเนาะเนี่ยตอนนี้แม่ก็สิไปละเอาน้องงัว
ตอนนี้น้องบอมสิไปส่ง
น้องบอมให้น้องบอมไปส่งเดี๋ยวน้องยูก็สิตามไปเนาะให้แม่ไปก่อน
อืมอร่อย จงให้กินหน่อยได้
บ๊ายบายแม่
นับกันก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตอนเด้อ
บายเจอนับไปอีกเนาะทุกคนแม่มันก็สิฮอดสิบแพอยู่บ่เนาะไปแล้วโอเคทุกคนตอนนี้น้องจู้ก็มาฮอดเฮือนแม่ตู้แล้วเนาะเป็นไปเดี๋ยวน้องยูเอาเครื่องมาให้แม่ตู้น้องยูได้ยัดซะบ่อืมไปทิมไว้ใส่ละนี่โอ้เป็นโรคขี้ลืมละโอ้ยตายตายตายนี่ไปเสาะก่อนโอ้ อืม
ให้หยัง
อุ้ย
อีกแล้ว
ป้ามากินข้าวแล้วกัน
พร้อมหน้าพร้อมตา
เอาสบายดีได้ไหมเอามวย
สวัสดี
ยานอยู่ไหมอยู่
สบายดี
ยานน่ะอยู่ยานน่ะอยู่
โอ้อายุก็งามวันนี้ญาติอายุไอเด้อ
กินข้าวไหมกินแล้ววะ
อืมกินแล้ว มีเนาะทุกคน น้องคิงเคียงของพ่อ
น้องคิงคิงน้องคิงคิง
เออน้อง น้องคิงของพ่อเลยเนาะ
เออค่าโตแด้หัวร้านจะเพิ่มไปนะเออค่าโต
พ่อเป็นลูกกกลูกของที่สองของพ่อพ่อตู้เมตูเลยเป็นผู้นี้
เอ็นมานางอีกได้อยู่อยากเข้ากองกันทายคนแด้คนอยากเข้ากองเลยนะ
อืม เมตู คือเฮงว่ะเมตู
สบายดีเลยดู
สบายดีแล้ววะ
สวัสดี
อืม
กี้
เออค่าโตมวยแด้
กี้ก็ว่า
คืนนะกูนะ
กี้ก็เฮ็ด
เออ
เอาคาโต
โอ้ยค่าโตมา
เขาเดินนี่คาโตนี่เอาคาโต
ใจเฮ้อะเอาค่าโต ค่าโตแล้วเด้อ
ขอบใจได้แม่
เฮ้ย อันอันนั้นเด้อันนั้นเด้ยานวะอันนั้นน่ะ
ยาน
อ้าวยาน
ไป ยานแม่ยาน
โอ้ยตาโลเอ้ย
โอ้ยาน
เนี่ยถ่ายประตูได้ไหม
ว่ามันไม่ได้ไปเวียงจันทน์นะมันยานก็
มา มากะสิประมาณนี้เนาะทุกคน
ไปเคยหน้าหน้ามาให้รูป
ฟด มากะสิฟดอยู่ประมาณนี้ บึ้งของไม่ตู้บึ้งทองไม่ตู้ก่อน
ยาน
เอามาบึ้งไม่ตู้ได้นี่นะบึ้งไม่ตู้บึ้งทองเนี่ยหน้าแหงว่าไม่ตู้
ยาน
ปลา
ทวงคือขนาด
ปานคนถือพา คุณน่ะคุณน่ะ ปานคนถือพาเอ่ย
เอาไม่ตุ้มกินข้าวอ่ะ
กินได้เนาะคุณอ่ะเบ่งเบ่งละ
อืม
สี่พี
กินได้แน่นมาแน่นเลยคุณ มันฮ้อนเนี่ยมันท้อง
เจอถ้วยแล้วเอา
แม่นค่าเดินหันเองเด้อบ่แม่นค่าไอ้บอม
มันแค่ฮ้อนวะ
อ๋อมันเบ่งมือเนาะ
เออมันฮ้อนน่ะ
เพิ่นสิพาแม่ตู้ไป
ฮ้อนนะ
อ่าเนี่ยจ้าเจ้ากระเป๋าไอ้จูขาด ขาด
ทางหน้าแซ่บ
เอาที่ซื้อมา
ตีนก็คือว่ะนี่
โอ้ได้หน่อยมือ
อยากได้อยากได้สามหน่วย
ซื้อแม่อีแป้นบันอยู่ฮันเนี่ย
ลูกหลานก็สิมาหาแม่ตู้นี่หมดเนาะในมื้อนี้
ยังมาบุครบเนาะยังหลาย
ยังมาบ่ครบแม่น มาบ่ครบมีแต่อาวงเป็นลูกคนที่เด้อที่ซี่ว่ะ
อีพอ
อีโพ
ที่สามเลย
อีโพเอาวัน
อีพอเอาวันเอา
เอาแซง
เอาผู้ที่สาม
เอา เอาวงเป็นผู้ซี่
เอาวงก่อนจังไม่เอาแซง
เอาแสงมันออกมา
เออ
นี่เอาวงแล้วจังเอาแซงเอาแซงแล้วจังเอาคำ
เออเป็นว่ะ
ปลาทันแล้วก็ลุงกี้แล้วก็ลุงวัน
เอาคำ
ป้าทางมึงจะมาเห็น เป้าน้ำเงิน
โอ้เปลี่ยนทรงใหม่เอสสีแดงน้ำเงิน
เอ อบุญได้
ไม่หายกับอองคัดเป็นที่ทราบผู้เดียว ทรงซื้อแต่ปีสองพันสิบเจ็ด
คนน่ะ
ว่าห้ามัน
มาบอกเนาะ
ตะกี้มันกูตุ้ยกูตุ้ยกูไม่ได้คิดยาแล้วมันครับ
ตีนในตู้เด้อ
เดี๋ยวเราก็สิ
นี่กูล่มละ
ทาเนาะ
เป็นได
ตัวมันนุ่งอีก
ลูกหลานมากะสิฟดอยู่ประมาณนี้เนาะทุกคน
นี่แม่มาเกียงกินอ่ะ
ความฟด เมื่อลูกหลานมารวมตัวกัน
ป้าก็ไม่ตู้เลย
ไอ้บอมก็บอก
กินเดือก็บ่ได้ว่าไม่ตูกินเดือได้แด้ไม่ตู
มาแก้นี่มันหวาน
กินส้มบ่
ได้น้ำลายติดหู
หอม
ชมมากเลย
มาเกียงปอม
กินเดือเกือบบ่ได้โอ้คุณน่ะ
มาเกี้ยงปลอม
เลย
เพราะเรากินน้อยนึงเลย
ตีนก็คือว่าไม่ตู
มันเผาถ้าบ่ต้องกิน ได้นอนแล้วเพิ่น
หน้าแห้งว่ะไม่ตู้
หนาวเย็น เพิ่นสิเบิ่งเพิ่นบาง
น่ะ
พอพอ
เออ
คือหน่อยนึง
คือหน่อยหนึง
ปล่อยนะ
หน้าแห้งว่ะ
จิกคือเพิ่นเอาผ้าห่ม
จิกจิกจิก
ไปรถน้ำมันก็จังว่า
สบาย
มันอยู่เฮือนก็ได้
อ้าวสบายดีจิจักเทือละ
แล้ว
พอตู้เอาขนมเพิ่นเนาะมื้อ อืมขนม
อันนี้ก็ขนมของ
มากินมักม่วง
แล้วมากินมักม่วงเลยมันสีส้มเพื่อ
ป้ามือเพื่อดำเพื่อดำมามึงแม่ มือก็มือได้แล้ว
หม้อมือเขาข้าวดูห้าก็ไปล้างมา หาตักเกลือมือจนข้าว
มาพี่มาพี่ อันนั้นมีแต่ยานกับยานอันนั้น
ยาน
คน
งามเองอะยาน
โอเคทุกคนตอนนี้เราสองคนก็ได้มาเนาะจากการไปบึ้งไปตู้
แม่น
คือมืออื่นเนาะมืออื่นเพื่อนจะ
ยาย
แม่นมืออื่นเพื่อนจะได้เอาไปตู้ไปโรงหมอเนาะ
แม่
เอาไปโรงหมอใหญ่โรงหมออยู่เวียงจันทน์พุ่นเนาะ
ไปเจาะอีกไปเจาะน้ำออกอีกเนาะ
ไปดูดน้ำเขาเลยเอิ้นว่าไปเจาะ
ไปดู
ไปดูดน้ำออกคือท้องไปตู้ใหญ่แหงเนาะตอนนี้
ชุดนี้จะเคยเฮงก่อนแต่ละเทือเนาะเพราะว่า
คือเฮง
กินข้าวก็บ่ได้กินน้ำก็บ่ได้แบบนี้มันค้ำอยู่แบบกระเพาะนี่ค้ำอยู่ หัวใจ ได้แต่นอนอย่างเดียวเท่านั้นลุกขึ้นก็ลุกบ่ได้ ก็เฮาก็เป็นลูกเป็นหลานเฮาก็ได้แบบ
ช่วยได้ที่เฮาช่วย
เออช่วยที่เฮาช่วยได้เนาะ
อืม
เมื่อกี้เฮาก็แบบอันเป็นน้ำจิตน้ำใจว่าไม่น้ำจิตน้ำใจ
เอาละ
เป็นแบบอันเพิ่นหั่นน่ะเป็นแบบเพิ่นกับป่วยแบบนั้นนะเฮาก็แบบซื้อหยังไปให้เพิ่นกินบ่ได้นะทุกคนแบบเฮาบ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังไปให้เพิ่นกินเพิ่นแบบกินแล้วย่านพิษเพิ่นหั่นนะ แบบกินแล้วย่านมันสิขึ้นอีกแห่งเฮาก็เลยเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อในการเดินทางไปซื้อน้ำซื้อในซื้ออันเพิ่นอยากกินที่เพิ่นกินได้ก็คือเพิ่นซื้อเนาะเออคือเพิ่นกินไปแบบ เพิ่นหิวหั่นนะเฮาก็บ่มีหยังช่วยเพิ่นเฮาก็เป็นลูกเป็นหลานผู้หนึ่งเฮาช่วยหยังได้เฮาก็พอช่วยไปได้เนาะเฮาก็มีซ้ำที่เฮาช่วยได้เนาะ
โอเคเดี๋ยววิดีโอนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะเพราะว่าน้องจู้ก็มาเต้นเหือนมีตู้ไหวเพราะว่าเนื่องจากว่าพ่อหันไปตัดไม้เนาะพ่อไปตัดไม้จะมาค้ำแบบเหือนอีกครั้งหนึ่งโอเคคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ตามให้พวกเราเด้อบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย